สวัสดีเจ้า อันพาชมบรรยากาศยามเจ๊าเนาะ ทุ่งนาข้าวสีทองนะเจ้า อันนี้ก็วันพูกเปิ้นจะเกี่ยวแล้วนะเจ้า อาถามว่าข้าวเหลืองดีก่อ ก็ยังบ่เต้าใดนะเจ้า จริงๆมันต้องแห้งก่อนเนาะ แต่เปิ้นจะเกี่ยวกั๋นแล้วนะเจ้า บ่ใจ้รวงข้าวรอเคียวแล้วเนอะ บ่าเดี่ยวนี้เนาะ เป๋นรวงข้าวรอเครื่อง อะหยัง เครื่องปั่นนะเจ้า วันพูกเปิ้นจะเอาเครื่องมาปั่นแล้วเนาะ แล้วก็เอาเมล็ดไปตากนะเจ้า อันมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศไว้ก่อนนะเจ้า อ่า ต๋อนยามเจ๊านี่ก็ยังมีหมอก มีเหมย มีเหมยอู้เหมยอุ้มอยู่นะเจ้า แต่ก็มันสายแล้วเนาะ อาจจะบางๆแล้วเจ้า จางๆแล้วเนาะ อันนี้เฮาก็มาเก็บบรรยากาศต้งนาก่อนนะเจ้า วันพูกจะเหลือแต่ตอข้าวแล้วนะเจ้า เดี๋ยววันพูกอันจะพามาผ่อเปิ้นเกี่ยวข้าวเนาะ เนี่ย บรรยากาศต่างจังหวัดก็ประมาณนี้นะเจ้า ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีรถบ่มีลานะเจ้า มีแต่เสียงนก เสียงน้ำ นกเขา นกกระปูด ได้เสียงไอ้ ไอ้เสียงอย่างเงี้ยคือเสียงนกเขานะเจ้า อ้าว ฝั่งนี้เหลืองหมดแล้วนะเจ้า แต่ฝั่งตะกี้น่าจะใก้น้ำไปหน่อยนึ่งเนาะ เนี่ยเจ้า เหลือง รวงข้าวสีทองนะเจ้า อันนี้เป๋น กข สิบเอ็ด เนาะ นะเจ้า รวงข้าวรอเคียวบ่ใจ้แล้วนะเจ้า เป๋นรวงข้าว รวงข้าวรอรถปั่นข้าวนะเจ้า โอ้ย บ้านอันเนี้ยหันปะ มาแอ่วได้นะเจ้า เดี๋ยวไปแอ่ว ไปแอ่วก๋างต้ง อ่ะ ข้างหน้าคือภูเขาพระธาตุดอยนะโมนะเจ้า ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะเจ้า ตะวันเพิ่งขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ <laughs> อ่า พระอาทิตย์อยู่หลังต้นก้ามปูนะเจ้า หรือต้นฉำฉาเนาะ เนี่ยค่ะ หมอกเหมยอุเหมยอุ้มนะเจ้า รวงข้าวรอเคียว บรรยากาศสดชื่นเนาะ บ่าเดี่ยวนี้บ่มีทากแล้วนะเจ้า ถ้าแต่ก่อนนั้นเตียวคันนานี่อันบ่เต้นหง เต้นหง แล้วฮู้จักกำว่าเต้นหงก่อ <laughs> อาจจะเป็นเพราะสารเคมีก็ได้เนาะ ทากบ่มีแล้วเน้อ นะเจ้า เอาบรรยากาศมาฝากเนาะ ก๋างต้งก๋างนา วันพูกจะเหลือแต่ตอข้าวแล้วนะเจ้า แต่ฝั่งนี้หญ้าจะนักไปหน่อยนึ่งเนาะ หญ้าก็หญ้าหวังนะเจ้า หญ้าหวังมีสองสีเนาะ มีสีม่วงกับสีเขียวนะเจ้า อันนี้อันก็ใส่เตียวขาสั้นมาตวย <laughs> ซ่าขนาดบ่กั๋วหญ้าบาดเนาะ เนี่ยเสียงนกจ๊บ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 นะเจ้า ที่บ้านบ่มีเสียงเพลงเลยนะเจ้า จบไปเลยเสียงเพลงเสียงดนตรี ไม่มีเลยนะเจ้า ที่นี่เหมือนเมืองป๊าวเป๋นเมืองธรรมะเนาะ ส่วนใหญ่สถานบันเทิงก็บ่มี ร้านอาหารมีประปราย <laughs> ถ้าอันอยากกินก๋วยเตี๋ยวสักชามนี่อันต้องขับรถไปในเมืองประมาณสิบโล โอ้ย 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 จะมาเลิศขนาด ประมาณสิบโลนะเจ้า ดูสิ <laughs> อันนี้หญ้า อันนี้หวังหย่องนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องหยัง หวังหย่อง และอัน อันหวังเขียวๆ นี่ก็ อันนี้ชาวนาบ่ค่อยชอบนะเจ้า เวลาเกี่ยวข้าวหรือปั่นข้าวมันจะยังติดข้าวอยู่นะเจ้า เวลาเอาข้าวไปสีมันก็จะเป๋นเม็ดเนาะ อ้าว คราวนี้อะ เราจะกลับบ้านกันยังไงวะ ฮะ ไอ้ข้าวเหนียว <laughs> อ่า เก็บบรรยากาศยามเช้ามาส-มาฝากปะ อาจจะลัดคันนานี่ละไป ตายแล้วค่ะ โอ้ย เมียก้า <laughs> ไม่คิดว่ามันจะน้ำเยอะขนาดนี้ จะกลับทางเดิมหรือกลับทางนี้ฮะ ไอ้นี่ข้าวเหนียว ไปทางนี้เปียกแน่ๆ เลยอะ นะเจ้า โอเค อันกับไอ้เจ้าข้าวเหนียวหาทางกลับบ้านก่อนนะเพื่อนๆ ทางเมื่อกี้หญ้าไม่เยอะ แต่ทางนี้หญ้ามันหนามากแล้ว อันออกไปอาจจะเปียกมากๆ นะเจ้า โอเคเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า